สวัสดีค่ะ หนูดิออร์ เป็นพิทบูลนะคะ ดูขาก็สิ
And he misses laptop
โอ้ น่ากลัว
Not sure if it's because
ต้นสายปลายเหตุของการที่ได้มาอยู่ด้วยกันที่นี่ก็คือ
Love to see how
จะไปเอาน้องหมาจาก shelter นะคะ เพราะว่าหมา shelter นี่
They probably could get
เป็นหมาที่ไม่มีเจ้าของแล้วค่ะเขา shelter เขาดูแลหมาทั้งหลายเอาไว้ที่แบบหมาที่ไม่มีเจ้าของเจ้าของตายหรือเจ้าของย้ายบ้านหรืออะไรต่างๆอ่ะหมาที่โดนทิ้งนะคะ ที่นี่จะมี shelter ดูแล ก็พอดีหมาที่บ้าน
Where
ตัวหนึ่งก็แก่แล้วชื่อพีนัทเขาแก่แล้วเขาก็เสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้วนะก็เลยจะเอาอีกตัวหนึ่งมาอยู่เป็นเพื่อน มาเพื่อนหมาอีกตัวหนึ่งก็คือน้องพีนัทนะคะเขาอยู่ตัวเดียวเขาก็เหงา ก็ไปเจอ เจ้าของหมาตัวเนี้ยเขาขับรถมาเขาจะเอามาทิ้งที่ shelter พอดีเลยเขาจะมาไว้ที่ shelter เพราะว่าเขาบอกเขาไม่มีบ้าน เขาเป็น homeless นะคะเขาก็เอาหมามาไว้ที่ shelter พอดีก็ไปเจอ ก็เลยเอาตัวนี้มาบ้านดีกว่า ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ พอมาถึงก็โอ้ น่ากลัวมาก